Oh,
เราต้องเดินทางกันต่อไปดูแล้วนะ
man, massage.
อันนี้เราก็กำลังจะไปตลาดเส้นไนท์บาราซ่าเซมเซม
Night bazaar.
เนี่ย สวัสดีสบายดีหลวงพีระบาง
สวัสด สบายดี Yeah.
เออ
สบาย
หลวงพระบางนะครับ แต่ตอนนี้คลื่นไม่มีTomorrow
For donation.
tomorrow yeah donation for monk
For more. Yeah, I want.
ไม่รู้พูดผิดพูดถูกว่าไม่รู้ อ๋อที่เขาใส่บาตรข้าวเหนียวกันนะ สบายดี
สบายดี No hello.
<laughs>
No, you know, it's crazy here. In Thailand. สวัสดีครับ Oh,
Yeah.
wow, สวัสดีครับ How are you?
<laughs> สบาย สบายดีหลวงพระบาง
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 สบายดี
นี่ฮาว
Yeah.
นี่ฮาวนี่ฮาว
Hello, Luang Prabang. Yeah.
<laughs> ฮัลโหลหลวงพระบาง มาถึงหลวงพระบางแล้วครับ ได้เพื่อนเดินเพื่อน <laughs> เดินกันยับเลยยังไม่ถึงยังไม่มีที่พักอะไรกันสักอย่างเลยครับเนี่ย
Yeah, which hostel do you
ฮะ
Are you book hostel?
Oh, hostel. You and me. Oh,
อ๋อ
ครับ
<laughs> เลยดูวุ่นวายมาก เนี่ย
Inside.
พ
Yeah, for mama.
อมาม่า รีบเดินไปไหนแล้วโซคลิก
<laughs> I sorry.
หน่วย
Hmm?
เป็นเฟรนด์มาร์เก็ต
Yeah.
แล้ว
At my car is
ว้าว อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต coming
<laughs> Oh, good. Ah.
ติดต่อใครไม่ได้ตั้งนาน โอ้โห ดูทุกคน อินเทอร์เน็ตเพิ่งกลับมาตอน 5:56 ตอนนี้ ยิ้มหน่อยเร็ว เห็นฟันด้วย เห็นฟันด้วย
Yeah.
<laughs> โอเค สบายดี
สาว
สบายด
สบายดี
ี
Oh, สาว Oh, สบายดี
สบายดีครับ อ้าว
Oh, food.
ว้าว มาก
Just for food here and the street big market.
yeah yeah
But maybe early time, no.
เดี๋ยวขอเขาเซิร์ฟ สวัสดีครับวันนี้เราก็ผ่านถนนคนเดิน นครหลวงพระบาง นี่ หลวงพระบาง สวัสดีครับเชียงของเอ้ยนอเชียงของ
No, Chiang Kong,
หลวงพระบาง
no problem. Do, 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 do.
You what's the market?
Market with mama. Something. Many people.
มาม่า $4 $4 maybe how much maybe 100. Hotel hotel คืนละ
Pimen. Beer,
100
Beer Lao.
Hey, good.
<laughs>
Small or big?
Yeah.
You can
Beer Lao small or big?
big.
Big. Ah, ขอบใจ Pay.
เนี่ย maybe เนี่ยมาม่า <laughs> มาม่า one bite you can take a photo.
Yeah, Mama don't want drive motorcycle.
อ๋อ เนี่ย ว้าว ที่พักที่หลวงพระบาง
Wi-Fi gratuit.
อืม อ๋อ อันไหนครับ
Yeah. 48 or up to you, 46. What your number prefer? Your favorite <laughs> number?
โอเค
Yes, I Aurora Hostel.
ดีครับวันนี้ตลาดริมโขง ริมโขงไม่ใช่ อ๋อ ร้านอาหาร เป็นร้านอาหารเขาเป็นร้านอาหาร
I have eat ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเหรอ <laughs> มีอะผัดกะเพราอะ
Just yeah.
สบายดี
สบายดี
ถนนคนเดินหลวงพระบางละ
Yeah, so far. Middle there. No.
ตอนนี้อยู่ที่อะไร Walking Street อ่ะ
Walking Street.
ถนนคนเดิน ถนนคนเดินที่หลวงพระบางนะครับ ใจกลางเมือง ก็คล้ายๆกับถนนคนเดินบ้านเราล่ะ ไอ้คล้ายๆกันหมด แต่ละแบรนด์ของลาวแบบ original original เราจะเอาน้ำหนักอีก5,000
เอาอันหนึ่งเนาะสอง
เมือง
อันนั้นจะเป็นสอง
มันได้
ขอบใจ bye bye.
นี่กูดมา
Coconut.
ใช่ครับ
In this kind of skillet.
Very good.
Where
เรียกเขากินหมดละ
ห้องเหือนจ้างหน่อย
เขาเรียกว่าข้าวราดแกง Is Chinese
Yeah.
come here so much. นะมีร้านหมูกระทะด้วยนะครับ อยากกินยำเอ้ยตำบักหุ่ง
Oh, and Lao rice, sticky rice in
มากทุกคน Yeah, you can
Food.
อ่าโคเรีย เจอไซสี่ไซสี่ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวอีกแล้วครับ อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวขาหมู สบายดีสบายดีหลวงพระบางสบายดี
Wow. <laughs>
ส้มตำนะ ขนม
อร่อยไหม
โอ้ปูปูปู เดี๋ยวเดินเดี๋ยวออกมาครับ อ๋อก็น่ากินนะ เอ้ยแกงหน่อไม้เว้ย
And food.
Yeah. อ๋อมีส้มตำเขาเนี่ยเขามีส้มตำด้วย
In Laos.
เดี๋ยวเดินมาอ๋อปลาปิ้ง Yeah. ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งแล้ว
ฝรั่ง
อันนี้
I live in Tongha.
ใช่พี่มาถึงนี่ต้องกินยำตำอันนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราเอา bottle นะ bottle นะครับ อิ่มไหม
Baby food.
เดี๋ยวผับเดี๋ยวพาไปเที่ยวผับ โอเค let's go.